สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้อยู่กับ map ที่มีชื่อว่า Skibidi Tower Defense นะ ซึ่งคลิปนี้ผมจะมาสุ่มกล่อง เพื่อหาตัวที่หายากที่สุดในกล่อง แต่ผมไม่รู้นะว่าผมจะแลกได้กี่กล่อง เดี๋ยวไปแลกกันเลยดีกว่าว่าจะได้กี่กล่องกันไปะโอเคครับท่านผู้ชมผมมีอยู่ 3,000 กว่าโทเค็นนะ หรือ 3,000 3,800 กว่าฟักทอง จะแลกได้กี่กล่อง น่าจะหลายกล่องอยู่หรอก เดี๋ยวผมนั้นจะขอแลกเลยแล้วกันนะ 10 กล่องแรก โอเค แล้วก็ 20 กล่อง 30 กล่อง เอ้า กดไม่ติด 30 กล่อง เอ้า อะไรวะ สรุปคือผมกดติดไปนานแล้ว ทั้งหมดผมมีอยู่ 42 กล่องนะท่านผู้ชม มาดูกันดีกว่าว่า 42 กล่องผมจะสุ่มได้ตัวอะไรบ้าง จะได้ตัวหายากหรือเปล่า ส่วนคนที่อยู่ด้านหลังผมนั้นคือน้องๆที่มาจาก YouTube นะ จะมาช่วยผมเล่น ซึ่งเขาไม่มีตัวอะไรเลย แต่ไม่เป็นไรผมจะให้เขาต้นเกม ส่วนผมจะรีวิวตัวนะ มา 42 กล่อง 10 กล่องแรก 10 กล่องแรกต้องออกแล้วไหม โอ้โห อะไรวะเนี่ยท่านผู้ชม อย่างเค็มเลยไปะ10 กล่องต่อไปอีกเลย เอ้า อะไรวะเนี่ย อะไรวะ กดไม่ติดอีกละ เดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่โอเค ติดละติดละ มา เฮ้ย ไททันตัว 2%หรือ 1%วะ ตัว 1%ท่านผู้ชม โอ้โห อะไรวะเนี่ย อยู่ๆก็โผล่มา โผล่มา โอ้โห อันนี้ไม่โผล่ อันนี้ไม่โผล่ โอเค กล่อง10กล่องสุดท้าย เนี่ยกดไม่ติดอีกละ บั๊กหรือเปล่า เนี่ยกดไม่ติด เดี๋ยวเราเอากล่องใหม่ก็ได้ กล่องนี้กดไม่ติด แบบนี้ตัว 2%ต้องออกแล้วไหม 1%ออกมาแล้ว 2%ต้องออกมาแล้ว เหลือ2กล่องสุดท้าย ยังมีหวัง ยังมีหวัง โอเค ไม่มีหวังละ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมกันเลยดีกว่าครับท่านผู้ชม จะได้รีวิวตัวละคร โอเค เราเข้ามาอยู่กันในเกมแล้วนะ เดี๋ยวผมนั้นจะขอฟาร์มเงินแบบชิวๆ ส่วนน้องเขาน่าจะต้นเกม โอเค น้องเขาน่าจะไม่มีเงินต้นเกมแหละ ผมเข้าใจ แต่ไม่เป็นไร ผมเชื่อมั่นในตัวน้องเขาว่า เขาน่าจะต้นเกมได้ เดี๋ยวผมจะขอกลับไปฟาร์มเงินก่อนนะ หน้าที่ต้นเกมให้เป็นของน้องเขาแล้วกัน เดี๋ยวผมจะไม่มีเงินวางตัวละครมารีวิวให้ท่านผู้ชมดู แต่จะว่าไปเงินที่ใช้วางเนี่ยก็แพงเหมือนกันนะ ตั้ง 3,500 เลย น้องเขาจะไหวไหมเนี่ยทำไมตัวพวกนี้มันมาเยอะจังวะ เอาล่ะท่านผู้ชม พระเอกของเราจะมาแล้ว ไททัน แจ็คโอเลนเทน ค่าวาง 3,500 แพงเหมือนกันนะ วางเลยแล้วกัน โอ้โห ระยะ 40 cooldown 2 แต่ damage 5,000 ท่านผู้ชม damage หนักหน่วงมาก แต่ว่าโจมตีช้าแล้วก็โจมตีเดี่ยว ผมว่าไม่ค่อยคุ้ม แต่ว่าตัวนี้มีความสามารถพิเศษนั่นก็คือ สถานะติดไฟ ท่านผู้ชมดูนะ นี่ไง ติดไฟละ โอ้โห เป็นแบบเผาไหม้นะ เผาไหม้ แต่ว่าถ้าอัพตันเนี่ยจะสามารถ slow มอนได้ด้วย เดี๋ยวเราไปอัพขั้นต่อไปกันเลยดีกว่า ขั้นต่อไป 7,500 นะ โอ้โห 7,500 ถือว่าแพงมากเลยนะเนี่ย แต่ดีนะที่เราฟาร์มเงินมาเยอะ อัพเลยแล้วกัน จากระยะ 40 เปลี่ยนเป็น 50 cooldown 2 วิเท่าเดิม damage จาก 5,000 เปลี่ยนเป็น 10,000 นะ โอ้ก็หนักหน่วงมากกว่าเดิมหลายเท่าเลยท่านผู้ชม แต่ผมว่ามันเน้นที่ระยะมากกว่า ตัวนี้ระยะไกลมากเลยนะ ตัวนี้เป็นตัวที่ขายระยะมากท่านผู้ชม เท่าที่ผมเล่นมาคือตัวนี้วงไกลที่สุดในเกมแล้ว อัพขั้นต่อไป 10,000 อัพเลยแล้วกัน damage เฮ้ย damage เท่าเดิมนี่หว่า แต่ว่าระยะบวกไป 10 จาก 50 เป็น 60 นะ cooldown เปลี่ยนเป็น 1 ผมบอกแล้วท่านผู้ชมตัวนี้ขายระยะจัดเลย ระยะไกลที่สุดในเกมแล้วมั้งตัวนี้ แต่จะว่าไปถ้าเปลี่ยนจากการโจมตีแบบเดี่ยวเป็นวง LE น่าจะดีกว่านี้มากๆเลยนะ ส่วนการโจมตีก็ถือว่าช้าอยู่นะ แต่รู้ไหมอะไรช้ากว่าการโจมตีของเจ้าไททันฟักทองก็คือเงินไงล่ะ เงินในการอัพของผมมันยัง 12,000 อยู่เลย ยังไม่โอเคเงินมาแล้วบุญเสร็จก็มาพอดี อัพเลยแล้วกัน 15,000 จะเยอะไปไหนเนี่ย โอเค ระยะเปลี่ยนจาก 60 เป็น 70 damage 1เอ้ย cooldown 1 damage 22,500 อย่างเยอะ นี่ไงท่านผู้ชมดูระยะแม่งอย่างไกล ส่วนตัวนี้เท่าที่ผมบอกนะ บอกว่าถ้าอัพตันแล้วจะมีความสามารถพิเศษนั่นก็คือ slow ศัตรูได้ เดี๋ยวผมจะรอดูนะว่ามันสามารถ slow ตัวไหนได้บ้าง น่าจะเป็น slow พวกบอสแล้วมั้งเพราะพวกบอสมันเลือดเยอะ นี่บอสมาแล้วท่านผู้ชมดู โอเคนี่ไง slow แล้วท่านผู้ชม แบบมีรูปหอยทากติดด้านบนนะ ก็ถือว่าดีอยู่แต่ว่าโจมตีช้า ถ้าวัดกับตัวอื่นนะโจมตีช้า เอาเป็นว่าคลิปต่อไปผมอาจจะเอาตัว 2% มารีวิวท่านผู้ชมดูก็ได้นะ ตัว 1% รีวิวไปแล้ว และอีกอย่างใครที่อยากเล่นผมอาจจะทิ้งลิงก์ map ให้เข้ามาเล่นกันได้นะ แต่ว่าถ้าไม่นับเรื่องผมมีปัญหาในการทิ้งลิงก์ map ไม่ได้ ถ้าสมมติทิ้งได้ผมอาจจะทิ้งให้ท่านผู้ชมเข้ามาเล่นนะ ถ้าให้ผมบอกนะว่าเจ้าไททัน Jack O'Lantern เนี่ยโหดไหม ก็ไม่ได้โหดเท่าไหร่ แต่ก็ไม่ได้กากเท่าไหร่ อยู่ประมาณกึ่งๆ เพราะว่ามันเป็นตัวที่ต้นๆเลยที่สามารถ slow ได้ งั้นก็ผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับท่านผู้ชม เพราะว่ารีวิวครบแล้วแหละ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้ผมด้วยนะ เพื่อให้ผมนั้นมีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วย เออแฮะวันนี้มาแปลกทำไมคลิปนี้มีสาระ ปกติไม่ค่อยจะมีสาระแฮะคลิปเรา